ตัวไหนออก
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันนะครับกับโรงกลึงส.
มันกัดอ้อยมา
เจริญชัยครับ สาขาที่1นะครับ แล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ
ตัวเนี้ย
สาขาที่2นะครับ
ยำมันสุดพี่เลยนะพี่เสียแล้วเสีย
วันนี้ทางร้านก็
สุดพี่เลยเสีย
เดินทางมาจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ
แม่น มันที่บ่กัดอ้อยเลยอันนี้มันที่กัดอ้อยได้นะออกต่ำพี่เลยโอ้ย
ให้กับลูกค้าบ้านบริบูรณ์นะครับ
มันออก
ตำบลบริบูรณ์นะครับอำเภอสีชมพูจังหวัด
ติดพี่เลย บอ ต้องไปแต่ตั้งมัน
ขอนแก่นนะครับ
เอาแต่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นโครงที่2นะครับ ที่จัดส่งมอบให้กับลูกค้าบ้านบริบูรณ์นะครับ
ของเขา
ตัวนี้จะเป็นชุดริปเปอร์นะครับฝังปุ๋ยนะครับ3 คาน 4 ขานะครับ2ถังปุ๋ยนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ
เก็บเลย
ที่โรงกลึงส.
เพราะว่ามัน
เจริญชัยนะครับ สาขาที่1นะครับ
มาสี่เราของสี่บอก
และก็ส.
เกียร์ตัวนี้ออก
เจริญชัยโลหะกิจนะครับสาขาที่ 2นะครับ
นอนพี่เลย มันนอนสี่เลย
มันนอนเล่น
มันนอนเลยตัวนี้ ผมก็ดีเกียร์ตัวนี้ออกก่อนนี้ออก
ก็ลูกค้า คุณพ่อครับก็มาบอกวิธีนะครับ
แกดมาออกต่อเสริมเมเลย
ก็
ออกตัวไหม
ต้องเกียร์ให้มันนอนกว่านี้
เกียร์ตัวนี้ออกแล้วกันนอนไปแล้วก็เทียบเท่านั้นแหละมีปัญหา
เพราะว่าพ่อแกก็ซื้อกับทางร้านนะครับ
เพราะว่าเขาเฮ็ดมาเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่ามันที่ลงจังไหนมองจังไหน แม่นเขาเอามาติดมุมเนี่ย
คุณพ่อก็ซื้อจากทางร้านนะครับ ก็รีวิวอีกนิดนึงนะครับคุณพ่อก็บอก
มันยาวดอก
ตัวนี้ไหม
เอายาวก็ได้เอายาวเลย
คนที่ 2นะครับ ของ
ยาวตรงนี้ออกยาว
ทางร้านนะครับก็บอกไว้นิดนึงนะครับ
พอยาวปุ๊บเนี่ยว่ามันเนี่ยปากตัวเนี่ยปากตัวเนี่ยเขาจะเอายาวบอกให้เจ้าปากฉลามเลย
ตัวนี้จะเป็นโครง
ต่อตัวนี้พอต้องติดต้องเอาลงเรื่องตัวอยู่
ขนาด ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่โรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ สาขาที่1นะครับ แล้วก็ส.เจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่2นะครับ ร้านจะตั้งอยู่นะครับ บ้านสวนสวรรค์นะครับ หมู่ที่4นะครับตำบลหานางามนะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการที่จะเข้ามาดูที่หน้าร้านนะครับ ก็ เข้าไปที่ Google Map หรือปักหมุดนะครับ ชื่อโรงกลึงส.เจริญชัยนะครับ ก็มาตามหมุดเลยนะครับ ก็จะเห็นชื่อร้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางร้านก็ต้องขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ